วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ นับว่าเป็นโอกาสดีที่เราเข้ามาพบกันอีกเหมือนเดิมในช่องของเรานั่นก็คือ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุนกันว่า ภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ดวงของท่านนั้นจะโดดเด่นจะดีแค่ไหนหรือว่ารวมไปถึงในเรื่องของการงานและการเงิน การเงินนั้นจะมีโอกาสได้มั่นคงจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนโต <coughs> รวมไปถึงในด้านของการงานจะมีโอกาสที่โดดเด่นอย่างมาก รวมไปถึงในด้านของบุญกุศลจะหนุนส่งนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้น เป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนทั้งนั้นในช่วงนี้ก็อย่าลืมว่ามีดีก็อาจจะต้องมีไม่ดี มาคละเคล้าปะปนกันการพยากรณ์นี้นั้นจะมีสองอย่างคือมีความสำเร็จกับมีอุปสรรคเข้ามาปะปนกัน เราจะมาดูซิว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะเป็นอย่างไร เราจะมาเริ่มกันที่ดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุนภายในช่วงของ เดือนธันวาคมนี้ <coughs> ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในด้านของการงานการเงินความรักโชคลาภจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้าง เรามาดูท่านที่อยู่ในราศีเมถุนกันว่าในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ภายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่าน อยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนภายในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ในด้านของการงานการเงินความรัก <coughs> ก็จะไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น จะเป็นแนวทางที่ดีจะเป็นการเริ่มต้นมาจากเรื่องดีๆทั้งนั้นหนึ่งก็คือเรื่องของการงานจะดีหรือจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะเป็นโอกาสทองจะมีการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะต้องเจอของใหม่ๆเข้ามาหาท่านชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เรื่องที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้ง การพูดการจาอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานการเจรจาอาจจะเจอ สิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนธันวาถ้าหากว่าชาวราศีเมถุนเจอเรื่องไม่ดีให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้มิฉะนั้นจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ เรามาดูจุดที่ ดีหรือว่าจุดที่ไม่ค่อยดีนั้นก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าท่านทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ถ้าเป็นงานส่วนตัวก็ถือว่ามีความสำเร็จอย่างสูง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรจะมีคนให้กำลังใจท่านในด้านของสายการงาน ท่านก็จะได้งานที่ดีจะมีงานทำอยู่ตลอดต่อเนื่อง เรามาดูในเรื่องที่สองกันบ้างในเรื่องของการเงินการทองนั่นท่านจะมีจุดเด่นคือ ในเรื่องของการค้าขายการติดต่อในเรื่องของการงานหรือธุรกิจต่างๆในด้านของการค้าขาย ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากมายสมกับที่ท่านลงทุนไปในช่วงนี้ และจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาชีพของท่านนั้นจะมีการโดดเด่นอย่างมาก ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็คือในช่วงของเดือนธันวาคม นี้นั้นจะมีอาชีพเสริมเข้ามาหาท่านอีกมากมาย อาชีพของท่านนั้นจะเป็นอิสระท่านจะมีความรู้และมีความสามารถ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานโดดเด่นทำแล้วจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ต่อมาเรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีเมถุนในด้านของความรักนี้ มีอยู่สองอย่างคือท่านที่มีคู่ท่านก็จะ มีความสุขและอีกอย่างหนึ่งท่านยังเป็นโสดอีกอย่างหนึ่งเรามาดูคนที่มีคู่กันอยู่แล้วภายในช่วงนี้ว่าจะเป็นอย่างไรชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ อีกอย่างนี้ท่านระวังการระแวงหรือว่าการพูดการจาอันนี้ท่านระวังไว้ให้ดีอาจจะเป็นการพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายจะไปกันใหญ่ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องการพูดการจา การไปเหนือไปใต้ท่านระวังอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ในช่วงนี้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้จะมีเนื้อคู่เข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนธันวาให้ท่านสังเกตดูให้ดีจะเป็นรักที่มีความหวานชื่น บางคู่นั้นจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมครองเรือนกันก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเรามาดูในด้านของอุปสรรคหรือ อุปนิสัยใจคอกันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เครียดไม่กังวลอะไรในช่วงนี้ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวจะเกิดขึ้นแต่สิ่งดีๆกับตัวของท่าน จึงทำให้สุขภาพและร่างกายนั้นมีความสมบูรณ์ ท่านจะไม่เครียดไม่ตกใจในเรื่องของแต่ละสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนธันวานับตั้งแต่เริ่มต้นเดือนธันวาจะมีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้าย ภายในวันที่สี่ที่ผ่านมานี้นั้นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลก็ถือว่าดวงชะตา ของชาวราศีเมถุนนั้นก็ประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงินก็ไม่มีอุปสรรคอะไรท่านหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเหมาะกับการลงทุน อีกด้วยท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนั้นก็จะมีความสำเร็จจะมีผลกำไรที่ดี ในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าโอเคท่านก็จะขายดิบขายดีถึงจะมีคู่แข่ง ก็ขายสู้ท่านไม่ได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันมากมายสินค้าของท่านก็มีคุณภาพจะพูดจะจาอะไรก็มีความเรียบร้อยจึงมีคนเข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากๆถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนธันวาจะประสบกับสิ่งดีๆทางนั้นในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกัน <coughs> ท่านก็มีโชคมีลาภเข้ามาเกยในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรก็มีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรง หรือการลงทุนการลงทุนร่วมหุ้นร่วมหุ้น หรือว่าร่วมทุนกับใครในช่วงก่อนนั้น ท่านก็ได้ผลกำไรเงินทองนั้นก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน โดยที่เรียกว่าท่านไม่เคยคิดมาก่อนในช่วงนี้ ในเรื่องของ สุขภาพและพรานามัยก็ให้ท่านระวังไว้บ้างในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อได้เพราะฉะนั้นท่านระวังไว้บ้าง ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะเข้าสู่ในเดือนมกราคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อม จะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางท่านก็เปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีมั่งมีเงินทองบางคนก็เปลี่ยนไปในทาง ที่ต้องระวังหรือจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ในเรื่องของดวงชะตาของเรานี้บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านระวังเอาไว้ ในช่วงของ ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีการกินเลี้ยงหรือว่ามีการสังสรรค์กัน ในบรรดาเพื่อนฝูงและพี่น้องให้ท่านระวังในเรื่องของใจร้อน อย่าใจร้อนจะเป็นการดีไม่ว่าท่านจะจัดงานกินเลี้ยงหรือว่ามี การประชาสัมพันธ์อะไรกันก็ให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในเรื่องของการกินเลี้ยงจัดของขวัญหรือว่าทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของรับราชการในช่วงนี้ก็จะมีการออกไปนอกพื้นที่บ่อยครั้งบางท่านก็ไปสัญจรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันบางท่านก็ไปกินเลี้ยงคนโน้นเชิญคนนี้เชิญในเรื่องของงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ท่านไปด้วยความดีและก็มีความสุขถ้าหากว่าท่านใจร้อนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใจเย็นๆแล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านไปติดต่อก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการเซ็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นการซื้อเป็นการขาย อันนี้ท่านระวังตรวจดูตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเซ็นไปแล้ว ถ้าหากว่ามีการผิดพลาดท่านอาจจะลำบากไปอีกนานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเซ็นสัญญาให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านต้องระวังไว้แต่สิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านเคยบอกขายที่ขายทางหรือว่าขายบ้านขายรถหรือว่าท่านจะ ขายสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะขายดิบขายดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเป็นเซลล์ เป็นที่เรียกว่าเป็นคนพูดชี้แจงในด้านของการซื้อการขายในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จจะมีคนเข้ามาอุดหนุนและก็จะมีคนเชื่อฟังในการที่ท่านพูดหรือว่าท่านเจรจาอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ในช่วงของเดือนธันวานี้ก็ถือว่าโชคลาภนั้นก็ยังอยู่ในอยู่ในในจุดเดินที่ดีของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ท่านจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นบางท่านก็จะมีโชคมีลาภโดยที่ท่านรวยขึ้นมาโดยที่ไม่ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเมื่อวานยังจนวันนี้อาจจะเป็นคนที่มั่งมีเงินทองถูกหวยถูกลอตเตอรี่โชคดีอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดีผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นในช่วงของเดือนที่แล้ว ก็รู้สึกว่าในเรื่องของการงานของท่านนั้นก็มีการสะดุดอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็ไม่มีความสำเร็จบางท่านนั้นอาจจะตกงานว่างงานมาเป็นเดือนๆก็มีในช่วงก่อนนั้นการเงินการทอง ก็ถือว่าไม่ดีชักหน้าไม่ถึงหลังหมดหนี้หมดสินในช่วงนั้นก็ถือว่าลำบากลำบนมาตลอดบางคนก็มีหนี้สินเพิ่มพูนทวีมากขึ้นบางคนก็ปลดหนี้ปลดสินได้ก็ถือว่าล้มลุกคลุกคลาน กันมาตลอดแต่พอเข้าในช่วงของเดือนธันวาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อย ท่านเคย <coughs> ไปสมัครงานอะไรกับใครในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเขาก็จะเรียกตัวท่านนั้นให้ไปทำงานไม่ว่าจะเป็นงานรับราชการหรือจะเป็นงานเกี่ยวกับเอกชนอันนี้ที่ท่านเคยไปสมัครเขาไว้ท่านก็จะได้ทำดังที่ท่านต้องการและที่ท่านตั้งใจเขาไว้งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นงานที่ดีได้นำเงินนำทองเข้ามาท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นกลับดีแล้วในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดี ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ท่านจะปรึกษาหารืออะไรก็ได้ในช่วงนี้เขาจะให้ความคิดเห็นให้กำลังใจเราอีกชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถือว่า สรุปให้ท่านได้รับฟังก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการฟังของเรานั้นก็ให้ท่านใช้ วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆก็ขอ กำลังใจด้วยก็แล้วกันช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับให้กับผู้จัดทำรายการจะได้ทำกันต่อไปขอกำลังใจจากทุกคนก็ขอให้ท่านฟังกันแล้วจงโชคดี จะหยิบจับอะไรให้มีโชคมีลาภตลอดไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี